ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไอซ์จากช่อง Ladyice เก้าสิบหก นะคะ วันนี้ไอซ์ก็จะมารีวิว Study Planner เหมือนที่ให้สัญญาไว้เนาะ ก็ขอโทษที่มาช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าก็มาอย่างแน่นอนเนาะ อันนี้จะเป็น Study Planner ของไอใช้นะคะ ก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะที่ไอเคยทำไปใน Study with me หลายๆตอนนะคะ สองตอนมั้งสองสามตอนนะ อันนี้จะเป็นสมุดจาก มูจิค่ะ แล้วก็แต่งสติกเกอร์ด้านหน้าเนี่ย ด้วยสติกเกอร์โอลาล่านะคะ ให้แต่งทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่ เปิดดูด้านในกันดีกว่า อ๋อ นี่เขามีพลาสติกใส่ด้วยนะด้านหน้า ก็คือเวลาน้ำหกอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องกังวลว่าเออมันจะเปียกไปถึงข้างในมากเท่าไหร่เนาะ มาดูกันที่หน้าแรก นี่หน้าแรกนะคะไอเขียนว่า study planner ไอเขียน Ladyice เก้าสิบหก ไว้ด้วย เปิดต่อมาจะเป็นหน้า เออปฏิทินนะคะสำหรับหน้าปฏิทินเนี่ยไอจะเอาไว้จด พวกรายละเอียดต่างๆ ตามปฏิทินของคณะ สำหรับเด็กประถมหรือมัธยมเนี่ย ประถมไอไม่แน่ใจนะ แต่มัธยมอะ โรงเรียนเขาน่าจะมีปฏิทินให้เนาะที่เขาจะแปะไว้ในเว็บไซต์โรงเรียนนั่นอะเราก็ไปเอามาทั้งหมด แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมจะมีจุดแดงๆเล็กๆไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะคะ สำหรับตรงนี้เนี่ย ไอเขียนจุดแดงๆไว้จะเป็นวันหยุดค่ะ ทุกวันหยุดจะมีจุดแดงๆเนาะ ของนี้ยังไม่ได้ใส่ลงมา แล้วก็อันนี้จะมีคีย์นะคะ เป็น ไอเอาไว้ทำเหมือนแบบ อย่างถ้าเป็นสี่เหลี่ยมมีกากบาทนี่คือ cancel อะไรแบบเนี้ย อันนี้ยังทำไม่เสร็จเพราะว่า คืออะไรหลาย ๆ อย่างมันยังไม่ลงตัวด้วยเพราะว่าแล้วก็ไอยังไม่ได้เปิดเทอมด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลัง เว้นที่เอาไว้เพื่อที่จะแปะ Post-it อะไรแบบนี้ลงไปได้เนาะ หน้าถัดมา หน้าถัดมาจะเป็น timetable หรือตารางเรียนนั่นแหละ อันนี้คือจะเป็นของเทอมนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างหลายคนอาจจะเห็นว่า เออ เว้นไว้ทำไม อันนี้ไอจะเว้นไว้ว่า เว้นไว้ใส่ชื่อเต็มๆของรายวิชา รหัสวิชา ชื่ออาจารย์ผู้สอน แล้วก็พวกเบอร์ติดต่ออาจารย์ต่างๆ ทั้งเบอร์ ทั้งอีเมล ไลน์ ไอ ดี อะไรแบบเนี้ย แล้วก็อาจจะจดพวกคะแนน อย่างเช่นสอบกลางภาคได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จะจดไว้ตรงนี้นะคะ ถามว่าทำไมต้องจดด้วยเบอร์อาจารย์หรืออีเมลอาจารย์ ก็คือจะบอกว่าเด็กมหาลัยเนี่ย การติดต่ออาจารย์จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากค่ะ เพราะแต่ว่าเราจะมีเรื่องติดต่อค่อนข้างเยอะนะ เราจะต้องติดต่ออาจารย์เยอะมากๆ แต่ว่าการติดต่อจะค่อนข้างยาก อาจารย์จะไม่ค่อยอยู่ให้เราติดต่อเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอีเมล เบอร์โทร อะไรพวกนี้จะสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วถัดมาจะเป็น reading list อันนี้เนี่ยอาจจะทำต่อ เออ คือวันแรกอะที่เปิดเทอมอาจารย์เขาจะให้ course syllabus มาจะเป็น เอ สี่ แล้วจะบอกว่าเทอมนี้เราจะเรียนอะไรบ้างไอ้ก็จะเอาตรงนั้นอะมาใส่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ พอเลิกเรียนในหนึ่งวันอะคือมหาลัยอะไอไม่แน่ใจนะว่าทุกมหาลัยหรือเปล่าแต่เป็นมหาลัยไอคณะไอเนี่ย จะเรียนกันวันละหนึ่งบท ก็คือพอจบบทปุ๊บก็กลับมาก็ต้องมาอ่านมาทบทวนอะไรอย่างนี้เนาะ เสร็จปุ๊บไอจะเขียนว่าไอโน้ตทำโน้ตแล้ว อ่านรอบแรกแล้วหรืออ่านรอบสองแล้วอะไรเงี้ยไออ่านทั้งหมดสามรอบด้วยกัน ก็แบ่งเป็นสองวิชาก็คือเนี่ย อันนี้จะเป็นโค้ดสีของแต่ละวิชาเขาเลยนะคะ แล้วก็หน้าถัดมา อันนี้จะเป็น reading plan อาจจะทำเอาไว้เป็นสามสัปดาห์นะคะ ก็คือด้านบนเนี้ยจะเป็นสำหรับ mid term นี้เป็น final เนาะ คือสมมติอย่างเทอมนี้เนี่ย อาจจะเรียนวันพฤหัส เออวันพุธวันพฤหัสเป็นวิเป็นวันสุดท้ายใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็น่าจะสอบพุธกับพฤหัสไอ้ก็จะ plan ไว้สองอาทิตย์ล่วงหน้าเนี่ย เราจะต้องอ่านอะไรบ้าง สมมติมีสิบบทนี่ต้องไล่ไปเลยวันละบทนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอ่านสำหรับช่วงสอบ อันนี้จะเป็น reading สองนะ แต่ถ้าเป็น reading แรกเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงอ่านตอนโน้ตเนาะ เสร็จแล้วหน้าถัดมาจะมี homework กับ quiz นะคะ homework ก็คือการบ้าน quiz ก็คือสอบย่อย ไอ้ก็จะเขียนเอาไว้ตรงนี้ว่าวันที่วันที่เท่าไหร่ที่สั่ง แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้าง แล้วก็วันที่ส่งอันนี้เป็นช่องไว้เช็คว่าเออทำแล้วหรือยังไม่ทำอะไรแบบนี้นะคะ quiz อันนี้จะมีเป็นช่องว่างๆเลย ก็คือแค่เขียนว่าวันที่เท่าไหร่ที่สอบ แล้วสอบเรื่องอะไรแค่นั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งตรงนั่งติ๊กอะไรเท่าไหร่เนาะสำหรับ study planner ของไอเนี่ยเห็นได้ว่ามันจะค่อนข้างเรียบๆ ไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่ เพราะว่าไอจะเน้นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานมากกว่าความสวยงามเนาะ แล้วก็เล่มนี้เนี่ย ไอไม่ได้เอาออกนอกบ้านด้วยไง ไอจะเอาไว้ที่บ้านไว้นั่งจดอะไรเงี้ย ไว้ดูที่บ้านนะคะ แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยจะต้องอยู่บนโต๊ะไอตลอดด้วยนะ เพราะว่าก็จะเปิดบ่อยมากๆอะก็ที่เห็นว่ามันบางเพราะว่าพอจบเทอมปุ๊บมันก็จะฉีกออกไป อย่างเทอมนี้เนี่ยมีอยู่แค่เท่านี้ใช่ไหมจบปุ๊บไอก็ฉีกออกแล้วเนี่ยก็ดึงออกให้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มาเขียนใหม่เอา ก็ไม่มีอะไรแหละ ก็มีเท่านี้แหละนะคะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ที่ด้านล่างได้เลย หรือว่าสงสัยว่าแบบเฮ้ยอันนั้นทำยังไง อันนี้ทำยังไง อันนั้นซื้อที่ไหนอะไรแบบเนี้ย ถามได้นะคะ จะเห็นได้ว่าเออไอตอบตอบตลอดนะ ถ้าไอว่างๆเนี่ยไอจะเข้าไปนั่งตอบคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ